สวัสดีครับผมพันตำรวจเอกสมเด็จการนายกเทศมนตรีเมืองกระบี่ครับ สำหรับโครงการนี้นะครับเราเริ่มมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วครับแล้วก็เราใช้เวลาประมาณ1 เดือนนะครับอาทิตย์ละ1 ครั้งโดยเป็นโครงการ เขาเรียกว่าทาสีตีเส้นนะครับเนื่องจากว่าในเขตเทศบาลเรานะครับเราจะเห็นว่าเรามีถนนสายหลักเนี่ย จริงๆมันแค่4 สายนะครับที่ผมยืนตรงนี้คืออุตรกิจนะครับสายกลางก็มหาราชนะครับแล้วก็จะมีสายกระบี่ซึ่งจะไปชนกับถนนวัชรักษ์นะครับและเราจะเห็นว่าขอบทางก็ดีนะครับทางเท้าก็ดีหรือทางร่วมทางแยกเนี่ยสีเดิมมันจะจางหมดนะครับจางหมดและในช่วงนั้นงบประมาณเราก็ไม่ค่อยจะมีนะครับพอมาปีนี้ขึ้นมาส่วนไหนที่เทศบาลเราทำได้เองไม่ต้องจ้างคนอื่นนะครับเราก็จะทำเองเพราะเป็นการประหยัดงบประมาณนะครับเราจึงได้ขอความร่วมมือจากนักเรียนเทคนิคนะครับที่เขา เรียนช่างนี้มาช่างทาสีนี่มานะครับมาช่วยทำงานนะครับแล้วก็ทางเทศกิจเราเองนะครับแล้วก็จิตอาสานะครับ มาช่วยกันเขาเรียกขีดสีตีเส้นนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อว่าหนึ่งเราจะเห็นชัดเจนขึ้นนะครับว่าตรงนี้เป็นขอบถนนตรงนี้ทางร่วมทางแยกนะครับ เมื่อเห็นชัดเจนขึ้นเนี่ยมันจะทำให้การใช้รถใช้ถนนนี้ปลอดภัยขึ้นนะครับที่ผมพูดถึงถนนสายหลักนะครับเพราะว่าถนนสายรองเนี่ยเหมือนเส้นเลือดเส้นเล็กๆนะครับแต่ทุกเส้นเลือดมันจะมารวมกันที่เส้นเลือดใหญ่คือถนนสายหลักนะครับฉะนั้นอุบัติเหตุทั้งหลายเนี่ยมันจะเกิดขึ้นที่ถนนสายหลักเนี่ยเป็นหลักเลยครับคืออุตรกิจมหาราชวัชระกระบี่เขาทองอย่างนี้นะครับฉะนั้นเราจะทาสีแบบนี้ให้ครบทุกสายในอนาคตครับเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนครับ
1 2 3